Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะซันจะมารีวิวรายได้การทำงานเสิร์ฟไว้ปากซีดจังเดี๋ยวทาลิปก่อน
เอ้า คือตอนแรกอะคิดว่าจะทาลิปก่อน อัดคลิปเปิดก็คือเปิดไปแล้ว แล้วก็ค่อยทาลิป โอเค
เอาใหม่ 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 action สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะซันจะมารีวิวรายได้การทำงานเสิร์ฟ 1 เดือนนะคะ ในเมืองรีโน รัฐเนวาดาค่ะ ประจำปี 2023 ที่ซัน work มาตลอด 1 เดือนครึ่งค่ะ แต่ว่าซันจะรีวิวรายได้แค่ 1 เดือนถ้วนนะคะ คือ 1 เดือนในที่นี้ก็คือเดือนเมษายน ใช่ เมื่อกี้ก็คือจะพูด April April ก็คือเมษายน เพราะฉะนั้นก็คือเมษายนนั่นเอง คำเตือนนะคะ ก่อนอื่นซันขอออกตัวก่อนเลยว่าคลิปนี้นะคะซันไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมาอวด หรือว่ามามีจุดประสงค์ที่จะอวดอ้างว่าตัวเองได้เงินเยอะ หรือว่าตัวเองเก่งเลิศไปกว่าใคร หรือแบบว่าอะไรใด ๆ ที่มันไม่ดีนะคะ จุดประสงค์คลิปนี้คือการที่เราจะมาแชร์เรื่องราวเมาท์มอยขิงข่า เพราะฉะนั้นไม่มีจุดประสงค์อื่นใดแอบแฝงนะคะ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีจุดประสงค์อื่นใดแอบแฝง ก็หยุดคิดมันไม่มีนะคะ <laughs> มันเป็นคลิปรีวิว ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ชื่อซันนะคะ ก็ถ้าไม่แน่ใจว่าจะต้องเรียกว่าพี่ซันหรือน้องซันก็ปีนี้ 2023 ซันอายุ 25 ปีนะคะซันมา Work and Travel ค่ะ ปี 2023 ปีนี้เป็นครั้งที่ 2 นะคะ ถ้าใครดูกันตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วซันไปที่ South Carolina นะคะ Myrtle Beach ปีนี้ซันมาที่เมืองรีโนนะคะ รัฐเนวาดาค่ะ เอเจนซี่ที่ซันมานะคะ ก็คือพี่ๆ iHappy Education ค่ะ ซึ่งซันมากับพี่ๆเขา 2 ปีติดแล้ว
คือซันอะมากับพี่ๆ iHappy อะอันเนี้ยคือครั้งที่2แล้วอะซันคิดว่าดวงซันกับดวง iHappy อะมันคงผูกกันมาจริงๆแหละทุกคนคืออะเมาส์มอยกรุบกริบเนาะคือปีที่แล้วอะซันไปที่ South Carolina ใช่ไหมคะซันสมัครตำแหน่งในครัวก็คือตำแหน่งอะไรนะ kitchen worker อะเออแบบทำครัวขิงข่าอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอซันไปที่ South Carolina พอไปเจอนายจ้างจริงอะนายจ้างแบบว่าฮะถูกใจ ถูกใจอยู่แล้วเขาก็ให้ซันเป็นเสิร์ฟเลยตั้งแต่วันแรกที่ไปเซ็นเอกสารเลยนะคะทีนี้พอปีนี้ซันตอนแรกซันสมัครงานตำแหน่ง busser เพราะว่ามันไม่มีตำแหน่งเสิร์ฟในสำหรับพี่ๆ iHappy นะคะจะไม่แน่ใจว่าปีต่อๆไปจะเป็นยังไงนะแต่ปีนี้ที่ซันสมัครมามันไม่มีตำแหน่งเซิร์ฟเวอร์ซันก็เลยแบบว่าโอเคคือซันอะอยากไปกับ iHappy เหมือนเดิมเพราะว่า iHappy ซันก็ happy ใช่ปะล่ะซันก็เลยแบบว่าโอเคขอแค่ได้ไปกับพี่เจนเดิมแล้วตำแหน่ง busser ซันก็สมัครปึ๊บยื่นเรซูเม่ยื่นใดตึมพี่ๆ iHappy โทรมา น้องซันคือเนี่ยเขาอะเห็นว่าน้องซันเคยทำเสิร์ฟที่อเมริกาอยู่แล้ว แล้วทางโรงแรมอะค่ะเขาต้องการพนักงานเสิร์ฟที่มีประสบการณ์ทำเสิร์ฟในอเมริกาพอดีน้องซันสนใจไหม มีหรือจะปฏิเสธตอนนั้นคือแบบ <gasps> มาแล้ว I Happy มาโปรด Grand Sierra Resort มาโปรด เขาเลือกฉัน เขาเลือกฉันแล้ว <laughs> ฉันก็เลยแบบว่า โอเคจะไม่มีปัญหาเลยอะไรเงี้ยแต่ก็บอกพี่เขาว่าโอเคฉันอยากทำเสิร์ฟมากเอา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 อะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าจับพลัดจับผลูนู่นนี่นั่นพี่ I Happy ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จัดการให้ ซันก็เลยได้มาทำเสิร์ฟนะคะ อันนี้ก็คือเป็น story เรื่องราวขิงข่าเมามอยซึ่งปาไปแล้ว3-4 นาทีแล้วนะคะ นี่คือขิงข่าเมามอยเปิดคลิปเออตายแล้ว
เอาเป็นว่าใครที่สมัคร iHappy อะค่ะ ก็ลองไปบอกพี่ iHappy ดูนะคะว่าเออมาสมัครตามพี่ซันหรือน้องซันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ อ๋อ มันคืออะไรอะมันคือก็จะอืมอืมอืมนี่คืออะไร คือเป็นอะไรทำไมไม่พูดให้มันรู้เรื่อง รีวิวงานค่ะรีวิวงานรีวิวงานค่ะ คือการทำงานเสิร์ฟอะค่ะมันก็จะมีช่วงที่เป็นแบบว่าช่วง train ก่อน การทำงานช่วงแรกค่ะมันก็จะมีการ train ซึ่งซัน train ทั้งหมด 5 วันนะคะ ก็คือกินเวลาไปแล้ว 1 สัปดาห์ ในช่วง train 5 วันเนี้ยซันก็จะยังไม่ได้ทิปนะคะ แต่ว่าซันจะได้เป็นรายชั่วโมง ซึ่ง rate รายชั่วโมงปีนี้ที่เขาให้ก็คือ 10.50 ต่อ 1 ชั่วโมงนะคะซันก็จะได้เนี่ย แต่ว่าทุกครั้งที่เวลาเห็นทิปอะทุกคนมันก็จะเป็น feel แบบว่า แบ่งฉันมั่งไม่ได้หรอเฮ้ยแบ่งหน่อยดิเฮ้ยไม่ได้ตั้งเยอะก็แต่5 เหรียญ10 เหรียญก็เป็นกำลังใจแล้วก็แบ่งให้หน่อยได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้นะเขาก็ไม่ได้แบ่ง <laughs> ซึ่งมันก็จะมีช่วง train เนาะอย่างที่ซันบอกแล้วก็ก่อน train มันจะมี orientation 1 วัน อย่าเรียกว่า orientation เลย เรียกว่า orientation อ่อมมาก คือให้ไปตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็น คืออ่อม ซึ่งซันจะบอกว่าตอนที่ train ช่วง 5 วันแรกอะ่ะ มันก็จะมีmoment ที่แบบมันนอยนิดนึงนะ มันนอยแบบว่า เออ เราว่าเราทำได้แล้วนะแบบช่วงวันที่3อ่ะ คือซันทำได้หมดแล้วซันจำเมนูได้หมดซันรับลูกค้าได้แล้วด้วยความที่เราเคยทำเสิร์ฟที่อเมริกามาใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้ยากชนิดที่ว่าแบบว่าเราจะทำไม่ได้หรือเราต้องแบบว่ามาเรียนใหม่อะไรเงี้ย คือจะทำเป็นหมดแล้วอ่ะซันก็อยากทำแล้วอ่ะ เพราะเราอยากได้ทิปแล้วตอนนั้น pocket money ที่ซันเอามา 1,000 เหรียญก็คือจะหมดแล้วตอนนั้นเหลือประมาณ200 เหรียญ เพราะซันก็มาก่อนแบบ มาก่อนนานทุกคนนึกออกไหมฮะ ถ้านึกไม่ออกต้องนึกออกแล้วนะคะ เพราะว่าบังคับให้นึกออกแล้ว นั่นแหละ ก็คือเงิน pocket money 1,000 เหรียญอะเหลือประมาณ200 แล้วก็ train อยู่นั่นอะ train โดยที่ไม่บอกเลยว่าจะมี train กี่วัน สรุปมันหยุดที่ 5 วัน เพราะว่าวันที่ 5 ซันไปคุยกับคุณผู้จัดการตรงๆเลยว่า คุณผู้อันนี้พูดจริงแล้วนี่ คุณผู้จัดการคะ หนูเงิน pocket money จะหมดแล้ว และหนูคิดว่าหนูทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นขอหนูทำนะคะ เพราะไม่งั้นหนูอยู่ไม่ได้ หนูไม่มีเงินใช้แล้ว เท่านั้นแหละ ผู้จัดการพาไปเอาการ์ดสำหรับเข้าคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งมันเป็นการ์ดของเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟแต่ละคนจะมีการ์ดเข้าคอมของใครของมันนะคะ อยู่ไหนล่ะ ว้ายสมุดรับออเดอร์จะน่ารักป่ะ น่ารักเนาะ นั่นแหละ เนี่ยก็คือสิ่งที่ซันต้องมีนะคะ ก็คือนี่ เป็นบัตรเข้าคอม สำหรับ เข้าคอมพิวเตอร์โน่นนี่นั่นมันไม่ได้ใช้รหัสจิ้มจิ้มจิ้มแล้วเข้านะมันใช้บัตรอันนี้เข้าปุ๊บเข้าคอม แล้วก็สั่งออเดอร์ให้ลูกค้านะคะ นั่นแหละ พอซันบอกว่าซันอะทำได้แล้วซันมั่นใจว่าซันทำได้ เขาพาซันไปเอามา นั่นแหละ เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคือถ้า train ต่อกับบ่มีเงินใช้แล้วแม่ก็ให้เฮ็ดเถาะ เขาบอกให้เฮ็ดกับบ่มีเงินใช้แล้วล่ะก็สิให้ว่าจังใดล่ะเนาะอย่างที่บอกว่าช่วงแรกๆอ่ะมันก็จะมีนอยเพราะมันไม่ได้ทิปใช่ป่ะแต่อีกใจหนึ่งอ่ะซันก็ฉีดยาตัวเองว่าโอเค ก็คิดซะว่าตอนเนี้ยเรามาเอารายชั่วโมงแล้วก็เราก็ถือซะว่าเรากำลังเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ ถือซะว่า เรา อุทิศตนให้กับค่าประสบการณ์เขาแล้วกัน และเมื่อไหร่ที่เราได้ทำเองอะทิปทั้งหมดมันก็จะเป็นของเรา ต่อไปก็จะเป็นเรื่องประเด็นการแชร์ทิปนะคะ ก็คือสมมติว่า งานที่ซันทำอยู่เนี่ยซันเป็นตำแหน่งเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมคะซันมีหน้าที่ก็คือรับออเดอร์ลูกค้าไปคีย์เข้าคอม เอาอาหารเสิร์ฟเสิร์ฟเช็คบิลขิงข่า แล้วมันก็จะมีตำแหน่งอื่นๆที่คอยช่วยเราหนึ่งแล้วก็คือ busser นะคะ busser เป็นตำแหน่งที่คอยช่วย เก็บจานเช็ดโต๊ะทุกอย่างให้กลับมาเรียบร้อย busser บางคนก็จะช่วยรับออเดอร์เครื่องดื่มด้วยในกรณีที่บางทีแบบในร้านมัน peak มากเนี่ยลูกค้ามันเยอะเข้ามาเยอะๆๆๆ busser ของเรานะคะ ก็จะ ไปรับออเดอร์น้ำให้ก่อน เสร็จแล้วพอเขาได้น้ำที่เขาอยากกินปุ๊บ เราก็จะไปรับออเดอร์ มันก็จะเร็วขึ้น มันก็จะเป็น process ประมาณนี้ busser ก็เลยเป็นคนที่เราต้องทิปเขานะคะ เพราะว่าเขาช่วยเรา เขาช่วยเราเก็บโต๊ะ เขาช่วยเรารับน้ำ เขาช่วยขิงข่านู่นนี่อะไรเงี้ย บางทีแบบลูกค้าขอกล่องกลับบ้านเนี่ย busser ก็เป็นคนจัดการให้ก็เรียบร้อยอะไรเงี้ย มันก็จะมีบางอย่างที่ busser ทำไม่ได้ เช่น รับออเดอร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเด็กเสิร์ฟก็ต้องทำเอง และเด็กเสิร์ฟก็ต้องมีใบเสิร์ฟแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นใบเสิร์ฟแอลกอฮอล์ของซันนะคะ ทำหนึ่งครั้งใช้ได้ 4 ปีนะคะ อันนี้เป็นใบเสิร์ฟแอลกอฮอล์ ถ้าไม่มีใบนี้ไม่สามารถเสิร์ฟในรัฐเนวาดาได้นะคะ ก็ต้องไปเข้าคลาสขิงข่า เธอไปเข้าคลาสประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วเธอก็จะได้ใบนี้มานะคะ หรือไปทำข้อสอบใช่ไปทำข้อสอบแหละ มันจะมีแบบว่าเข้าคลาส สอบไปด้วย และอ่านไปจำไปและไปสอบมีสองแบบนะคะก็จะได้ใบนี้มาถ้าเราสอบผ่าน อ่ะ back กลับมาสำหรับคนที่เราต้องแชร์ทิปนะคะ busser แล้วเนาะลำดับที่ 2 ก็คือ food runner ค่ะ food runner เนี่ยก็เป็นคนที่จะคอยเสิร์ฟอาหารให้เราคอยเช็คออเดอร์ให้เรานะคะ สมมุติว่าซันคีย์ออเดอร์ไป ฉันอยากได้ น้ำมะตูม ใส่ ลูกจาก ตึบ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  food runner เห็นละโอเค ชื่อคนสั่งชื่อวชิรวิทย์นะอยากได้น้ำมะตูมใส่ลูกจากอ่ะสมมุติว่าเราบอกว่า ลูกจากขอหั่นครึ่งอ่ะน้องที่เป็น food runner หรือคนที่เป็น food runner เขาจะเช็คโอเคลูกจากหั่นครึ่งไหมเขาก็จะมาเช็คอาหารถ้าอาหารเรียบร้อยเขาก็จะเอาออกมาเสิร์ฟให้เพราะฉะนั้นตำแหน่ง food runner เป็นอีกตำแหน่งที่สำคัญมากๆนะคะเพราะในวันที่เราลูกค้าเยอะมากอ่ะเราต้องไปรับโต๊ะนี้ไปรับโต๊ะนี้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 ในขณะที่เราส่งเข้าครัวไปหมดแล้ว food runner ก็จะเป็นคนเช็คแล้วก็เอามาเสิร์ฟที่โต๊ะให้เรานะคะ เราก็จะต้องแชร์ทิปเข้ากับ2ตำแหน่งเนี้ย ค่อนข้างเลิศแชร์ทิปแบบเลิศๆให้เขามันก็จะมีนะเด็กเสิร์ฟบางคนที่แชร์ทิปไม่เลิศอะไรเงี้ยพวกเธออยากฟังคลิปแบบเมาท์มอยเมาท์มอยการทำงานแบบ dark side ปะคือ dark side มันก็มีนะคือถ้าอยากฟังก็ลองมาเมนมาดูกันนะคะคือถ้าสมมติมันมีคนอยากดูมากๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวซันอาจจะทำก็ได้ถ้าคุณอยากดูแต่ถ้าคุณไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า อุ๊ยบางทีมันก็ dark เกิน dark มากแกนั่น นั่นแหละตำแหน่งที่3นะคะที่เราต้องทิปนะคะ ก็คือตำแหน่งบาร์เทนเดอร์อย่างที่ซันบอกว่าในร้านนะคะ มันจะเป็นขายแอลกอฮอล์ด้วยคือร้านที่ซันทำชื่อว่า Grand Cafe นะคะมันก็จะมีขายอาหารแบบเป็นจานใหญ่ ขายไวน์ขาย เบียร์ขายแอลกอฮอล์ทุกชนิดเพราะมันมี full bar ด้วยเพราะฉะนั้น เวลาที่เราไป เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่บาร์สมมติว่าลูกค้าซันสั่งไวน์ใช่ไหมคะซันก็จะต้องเอาทิปอะให้เขาทุกครั้งให้บาร์เทนเดอร์ทุกครั้งสมมติลูกค้าสั่งเบียร์1ขวดซันก็โอเครับออเดอร์เบียร์ตึ๊บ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 ไปคีย์เข้าคอมเสร็จแล้วซันก็ไปเอาเบียร์แล้วจังหวะที่ซันต้องไปเอาเบียร์ซันก็ต้องเอาทิปอะให้เขาด้วยซันก็จะให้ครั้งละ1ดอล1ดอลมันเป็นธรรมเนียมของที่นี่ว่าก็ในเมื่อ พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้เราไม่สามารถเข้าไปเอาเองได้เราต้องรบกวนบาร์เทนเดอร์เพราะฉะนั้นการรบกวนเขาเราก็ต้องทิปเขาเป็น feel ประมาณนี้นะคะแฟร์ๆตำแหน่งที่4นะคะที่เราต้องทิปอุ้ยทำไมมันเริ่มเยอะแล้ว4ตำแหน่งแล้วนะที่เราต้องทิปก็คือตำแหน่ง host เพราะว่า host เป็นคนที่จะพาลูกค้ามานั่งโต๊ะเราและเขาก็จะ ช่วยเราเช็คบิลในบางครั้งเช่นเด็กเสิร์ฟที่เนี่ยค่ะที่รีโนเนวาดานะคะจะไม่สามารถเช็คบิลเงินสดได้ด้วยตัวเอง เงินสดจะต้องเอาไปเช็คที่ host เพราะ host จะเป็นคนจัดการเรื่องเงินสดต่างๆให้เด็กเสิร์ฟจะไม่มีโอกาสในการเช็คเงินสดนะคะไม่เหมือนปีที่แล้วที่ซันทำคือปีที่แล้วอ่ะเงินสดเครดิตทุกอย่างซันรับจบครบที่ SUN CHI แต่ปีนี้ต้องให้ host จัดการให้นะคะเพราะฉะนั้น ตอนปิด shift ตอนกลับบ้านอะไรเงี้ยซันก็จะทิป host ไปด้วยนะคะในว่าแบบเขาช่วยเราเยอะแค่ไหนวันนี้เขาช่วยอะไรเราบ้างเพราะบางทีเขาก็แบบว่าช่วยจัดการนู่นนี่นั่นให้เวลาเรายุ่งๆอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดการเรื่องการปิดเช็คตุ๊บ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 ให้เรานะคะเพราะฉะนั้นหลักๆก็จะมีตำแหน่ง4ตำแหน่งนี้ ที่ซันจะต้องทิปเขานะคะ ก็คืออะไรบ้าง busser ก็คือเป็นผู้ช่วยเรานะคะ food runner เป็นคนช่วยเสิร์ฟอาหาร ซึ่งเขาไม่ได้ช่วยแค่เราเขาช่วยคนทั้งร้านนั่นหมายความว่าตำแหน่ง food runner เขาจะได้เงินจากคนทั้งร้าน busser ช่วยเด็กเสิร์ฟคนไหนได้เงินจากเด็กเสิร์ฟคนนั้น บาร์เทนเดอร์และ host นั่นเองนะคะ คือจริงๆอ่ะในบ้านอ่ะมีน้องที่ทำ busser ด้วย แล้วก็มีน้องที่ทำ food runner ที่รู้จักกันด้วย ถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวงานก็เมนมา แล้วเผื่อซันจะนัดคิวพวกเขาแล้วมาอัดคลิปรีวิวให้พวกคุณฟังนะคะรายได้รายได้รายได้ ถึงเวลาที่เราจะมาคุยกันเรื่องรายได้แล้วนะคะ คือซันต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เท่าซัน คือหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าจะได้เยอะเท่าซันนะ บางคนอะมาอาจจะได้เยอะกว่า บางคนมาอาจจะได้ไม่เท่า บางคนมาอาจจะได้สูสีอ่ะถ้าว่ากันตามตรงเพราะว่างานเสิร์ฟอะเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอน คือถ้าวันที่มันลูกค้าเยอะเราก็ได้เยอะ ในวันที่ลูกค้าน้อยอะโอกาสทำเงินมันก็แทบไม่มีเหมือนกัน แต่ว่าข้อดีของที่เนี้ยที่แกรนเซราที่ซันทำอะข้อดีคือมันมี rate การันตี 10.5 ต่อชั่วโมง จริงๆ ปีที่แล้วอะซันทำอะ rate 2.75 ค่ะ 2.75 ไม่เหลือค่ะ หักภาษีปุ๊บหมดค่ะ อยู่นะ rate 10.5 ต่อชั่วโมง คืออย่างน้อยทิปไม่ดีอะเราก็มี rate ชั่วโมงละ 10 การันตีให้เราอุ่นใจนึกออกปะทีเนี้ยทิปอะมันก็คืออันนี้แหละเป็นผลพลอยได้ของการทำเซิร์ฟแหละอ่ะแล้วก็จะมาเมาต่อนะคะก็คือซันก็จะออกนอกเรื่องไปเรื่อยๆ ตามสไตล์ของซัน คือซันอะทำงานเดียวเลย มาปีนี้ซันทำงานเดียวซันไม่ทำงานสองเพราะซันเหนื่อย คือซันเข้ากะงานประมาณ4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนอย่างเงี้ยทุกวันเพราะฉะนั้น กว่าจะถึงบ้านกว่าจะอาบน้ำนอนก็คือตี 2ตี 3ยังไม่หลับบางทีตี 5ตื่นมาอีกทีบ่ายโมงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือซันไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตนอกเหนือจากนั้นได้นะคะซันก็เลยต้องทำงานได้แค่งานเดียว ในเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะซันทำงานไปทั้งหมด 20 วัน หยุด 10 วัน และวันที่ได้ทิปมากสุดนะคะซันได้ทิปวันนั้นเป็นจำนวน 505 ดอลแรงมาก 505 ดอลแล้ววันที่ได้น้อยสุดนะคะ เท่าไหร่อ่ะ วันที่น้อยสุดอ่ะ เอาจะไม่ได้เขียนไว้ในเนี้ยจะไม่ได้เขียนไว้ใน นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วที่เขียนไว้ วันที่ได้น้อยที่สุดอ่ะคือ 84 กว่ากว่า 84 ดอลแต่ว่ารายชั่วโมงวันนั้นอ่ะ ได้อีกประมาณ 109 ดอลเท่ากับว่าวันนั้นอ่ะซันได้ 193.29 อันนั้นคือน้อยสุดนะ 193.29 ทำงาน 8 ชั่วโมง 1 วันได้ 193.29 ทุกคนก็ลองคูณ 34 เอานะ อันนี้ซันขอไม่พูดว่ามันได้เท่าไหร่นะฮะ และรายได้ทั้งเดือนนะคะ หลังหักทิปที่ซันทิปเพื่อนหลังหักรายชั่วโมงตึ๊บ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 รายได้ทั้งหมดที่ซันได้อะอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนอะ เอาไปกดไว้ไหนอะ อ่ะ คูณ 3 แบบ 4 เอา แป๊บนึงนะทุกคนหาก่อน คือตอนนี้มันเป็นซีนที่มันต้องตื่นเต้นแล้ว แล้วมันก็ต้องพูดได้แล้วว่าได้เท่าไหร่ แต่ซันหาไม่เจอ เดี๋ยวซันกดดูในนี้ก่อน เพราะในโทรศัพท์ซันอัดไว้ในโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง โอเค เจอแล้วทุกคน เรื่องราวของทิปทั้งหมดที่ซันทำได้ในเดือนเมษายนนะคะ ตั้งแต่ 1 เมษาถึง 30 เมษายนนะคะจำนวน 20 วันซันได้รายได้ทั้งหมด หลังจากหักค่าใช้จ่ายหักทุกอย่างที่ให้เพื่อนไปนะ 221,000 บาทค่ะ เธอแรงมาก แรงมาก คือฉันได้ 200,000 เลยอ่ะ คือฉันได้ 200,000 อ่ะซึ่งแบบ ตอนที่คูณอ่ะนี่ก็งงเหมือนกันนะ แต่รู้ตัวว่าตัวเองอ่ะ คืนทุนตั้งแต่ ปลายเดือนเมษาคือรู้ตัวว่าคืนทุนแล้วเพราะโอนกลับแล้ว โอนทุนอ่ะกลับไปแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะ เราก็รู้ตัวแล้ว อุ้ยเราคืนทุนแล้วนี่หว่า แต่ไม่คิดว่าตัวเองได้ขนาดนั้น นี่คือยังไม่รวมช่วงมีนาที่ซันมาอีกนะ มีนาซันทำงานอีกประมาณแบบ ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย เท่ากับว่าตอนเนี้ย อีก1 เดือนเกือบ2 เดือนที่เหลือกำไรล้วนๆแล้วนะ เพราะว่าทุนซันอะ180,000 บาทปีนี้ ซันได้คืนตั้งแต่เดือนแรกแล้ว มาเอาอะไร มาเอาอะไร ทำไมมันปังขนาดนี้ล่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าคลิปเนี้ยไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมาแบบว่ามาอวดอ้างว่าตัวเองเก่งตัวเองเลิศเลออะไรใดๆขิงข่า ก็เป็น feel แบบว่าอยากแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง แล้วก็รีวิวรายได้ เพราะว่าจะทำโพลให้โหวตใน IG แล้วทุกคนก็คือโหวตมากันแบบเป็นร้อยคนเลยว่าแบบอยากดูรีวิวรายได้ ก็นะคะ เดือนแรกของเมษาจะได้ 221,000 บาทค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวก็ประมาณนี้ คือซันอะอยากจะเมาท์มอยแบบ เมาท์มอย moment ดีๆ moment แย่ๆอะไรเงี้ย คือถ้าใครอยากฟังอะแบบคลิปยาวๆเมาท์มอยอะไรเงี้ย ทุกคนก็ลองเมนกันมาดูนะ คือถ้ามันมีคนอยากฟังอะคือซันก็จะทำ แต่ถ้าไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไร แต่ก็อาจจะทำ เพราะว่าอยากทำ เอ้า <laughs> คือมันมี moment ดีๆเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วมันก็มี moment โดนเหยียด โดนคนเหยียด โดนคนพูดจาไม่ดี โดนเพื่อนร่วมงานด้วยกันเหยียดอะไรเงี้ย ก็มี คือ dark side มันก็มี คือเรื่องดีๆมันก็เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ประสบการณ์ที่เนี่ยมันก็สอนให้เราแบบ เป็นบ้า เอ้า <laughs> เกือบดีแล้วก็คือเป็นคนที่รู้จักการปรับตัวแล้วก็เป็นคนสวยนะคะ เพราะว่า <laughs> อวยตัวเองทำไม เขาต้องให้คนอื่นอวย ไม่ใช่มาอวยตัวเอง นั่นแหละ เรื่องราวก็จะประมาณนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูคลิปอะไรก็ลองเม้นต์กันข้างล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวซันจะมาอ่าน แล้วก็อยากจะบอกว่าซันขอบคุณทุกคนที่แบบกดไลค์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าซันชอบอ่านคอมเมนต์มาก แล้วก็ซันยินดีที่จะตอบทุกคนมากๆนะคะ ใครที่ทักมาใน IG หรือในช่องทางต่างๆ ช่องทางธรรมชาติอะไรเงี้ยซันก็ตอบตลอดนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> มีอะไรก็ทักมาถามได้ แล้วก็ <laughs> ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คอมเมนต์ให้ซันหน่อยนะคะ คอมเมนต์อะไรก็ได้ ขิงข่าขิงข่าก็ได้ค่ะ คอมเมนต์มาเลยขิงข่าขิงข่า แล้วเดี๋ยวอยากดูคลิปอะไรก็บอกซันแล้วเดี๋ยวซันจะทำให้นะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนถึงตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ subscribe อย่าลืม subscribe ให้ซันนะคะ แล้วเราจะเจอกันในคลิปหน้าซันก็จะพูดไปเรื่อยๆแบบนี้ เพราะว่าสคริปต์ก็คือเขียนสคริปต์ก็คือไม่เคยตามสคริปต์เลย มันก็จะไปเรื่อยแบบนี้ แล้วก็ใครที่ดูรอดูรอ vlog ว่ะ รอดู vlog ก็เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าจะมีไฟล์วิดีโออีกเยอะมากที่ยังไม่ตัดเพราะยังไม่มีเวลา เพราะฉะนั้น <laughs> subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้จะได้รู้เมื่อวิดีโอใหม่มานะคะ ไปเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วนะ กดไลค์ยัง ไลค์ก่อน
เราเพิ่งค้นพบว่าการกิน Slurpee อ่ะ มันกินให้มันแบบว่าอร่อยแบบสุดๆได้อ่ะ ต้องกินกับแฟน ต้องกินกับแฟนแก แฟนไม่อยู่แฟนไปซื้อขนม